หยังบ่เป็นหยัง นะครับ นี่นะครับลงมาเพิ่นก็ยังเอามาลงมา กลุ่มบ้าน กลุ่ม7บ้านริมฟ้าครับโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ติดตามนำนะครับ ส่วนมากกับปุกกับบ่ค่อยมีก็มีแต่จกใส่เลย เนาะ โอ้ยย่านได้เห็นเงินหลายแท้เนาะ หาต่ำคน นี่ครับเมียข่อยใบออกมาเด้เพิ่นเสียใจในเรื่องเลขนั่นละเลข31นั่นละ ครับนี่แหละครับลงมาสมาชิกกำลังทยอยมากครับพี่น้องซูมือนี่เพิ่นบ่ได้สนใจเลยเด้มีนะเพิ่นสนใจซูมือสหกรณ์ลงมาได้โลดโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นี่ครับโครงการดีๆของสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยจะสิเข้าสู่20 ล้านนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่20 ล้านเลยนะครับพี่น้องโอ้ยสะออนหลายพี่น้องข่อย พุ่นเพิ่นถือมาโอ้ยแม่ครับสวัสดีครับพุ่นนะถือมาแล้วติดสติกเกอร์พร้อมเด้พุ่นเอามาพี่เลยแม่เอามาพี่เลยครับโอ้ยแต่มันดีหลายนะครับนี่แหละครับ บ่ค้านนับได้หน่อยนี่เพราะว่าข่อยบ่ได้นับข่อยมีแต่เว้า <laughs> ผู้นับเขาเจ้าก็มีนี่เห็นบ่ <laughs> เบิ่งพี่น้องทางใส่จอประชุมแล้วออมอีกแค่สองเด้นี่ ย่านจานดาเพิ่นนะ ขนาดออมแล้วแต่บัดมาได้นี่ออมอีกแค่สองครับพี่น้องโอ้ยแต่สะออนหลายนะครับ กลุ่ม31ครับพี่น้องโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับ ออมดีมีสุขนะครับ นี่แหละครับเอาก็เฮ็ดไปนำกันพี่น้องโอ้โครงการดีๆนะครับของสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยแย่งกันออมแย่งกันตัดแย่งกันเฮ็ดซูแนวครับพี่น้อง
ที่จริงคือผมมาแทนได้ครับถือว่าเข้ามาประชุมถือว่าเรามีแต่ถ้าผู้ใดไปบ่ค่อยมา ก็ถือว่าเสียสละสิทธิ์ตรงนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างจริงหนึ่งนะครับว่าเม็ดบุญเม็ด
เบิ่งมานี่พี่น้องกระปุกครับเบิ่งกระปุกเนี่ยห้องก็หยอดเด้ห้องก็หยอดมื้อเช้านี้แต่ว่าก็ โอติ ครับเสียอยู่ใหญ่เอ้าหยอดแต่เดินแล้วอย่ามาว่ากูหยอดแต่มื้อเช้าเด้อจานมาเต้ ครับเบิ่งมาแล้วยายข่อยยายเฒ่านะครับเบิ่งนะครับโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับรอบแรกมากูใส่จ้อเลยครับพี่น้องของปีบัญชีครับอีแม่ออมไปแล้วก็ตัดไปเนาะแม่เนาะโอ้ยแต่มันดีหลายนะครับผู้ใดออมผู้ใดก็ตัดมีคู่ปองมีรางวัลนะครับจับรางวัลเนี่ยโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับเอ้ยคักขนาดเลย เขาเจ้าถ่าจานมาได้บ่แม่นว่าถ่ามาประชุมได้ถ่าคนมาบอกเลข อีหลี <laughs> ว่าท่านถือมัดบัน ครับ <laughs> กลุ่ม31พอดี นะครับ ใบลงมากลุ่ม56ครับพี่น้องเบิ่งเด้ออยากได้ผงชูรสครับพี่น้อง <laughs> อยากได้ผงชูรสครับรสดีมานะ แต่ขนาดได้รสดีมันบ่พอใจให้กูซะผงชูรสนี่นะมึงบัดนี้ ก็เลยมาติดตามโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นำกระปุกบ่มีก็โจกเอาอยู่ถุงย้อนผงชูรสครับพี่น้องเพราะว่าได้คูปองฟาดเย่มีแต่เงินเหรียญติ ปาดนั่นเห็นบ่ปาโทปาโทปาโทบ่ธรรมดาเด้นะครับ ครับดีหลาย กลุ่ม56ครับบ้านบักพาคาครับว่าน จานมันก็ได้ อันจอยจอยได้น้ำมูบ่ก่อ โอ้ยผู้ใส่ที่เอาหอนเงินป่วยท่านมาออมบ่นะ เอา ได้เมื่อครับพี่น้องเอ้ยดีหลายเบิ่งเอาพี่น้องครับโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์